สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่งศูนย์ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง ปู่มีมะม่วง ห้ากิโลกรัม ห้าขีด เก็บมาเพิ่มอีก สองกิโลกรัม สามขีด ปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัม กี่ขีด ส่วนที่โจทย์ถาม ปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด โจทย์บอกปู่มีมะม่วง ห้ากิโลกรัม ห้าขีด เก็บมาเพิ่มอีก สองกิโลกรัม สามขีด มีอยู่แล้วเก็บมาเพิ่ม ทำให้มีมากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้น มากขึ้นต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวก หน่วยเป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ ตัวตั้ง ห้ากิโลกรัม ห้าขีด นะคะ ตัวบวกก็คือ สองกิโลกรัม สามขีดค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก ทำการบวกเลขค่ะ ห้าบวกด้วยสาม ห้าไว้ในใจ สามกลางออกมา นับรวมกัน ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ได้ แปดขีด ทำการบวกในหน่วยกิโลกรัมค่ะ ห้าบวกด้วยสอง ห้าไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกัน ห้าแล้ว หก เจ็ด ได้ เจ็ดกิโลกรัม แปดขีด ข้อหนึ่งตอบ ปู่มีมะม่วงทั้งหมด เจ็ดกิโลกรัม แปดขีด ข้อสอง แตงโมหนัก หนึ่งกิโลกรัมสองขีด องุ่นหนัก สี่กิโลกรัมสามขีด องุ่นหนักกว่าแตงโม กี่กิโลกรัม กี่ขีด โจทย์ถาม องุ่นหนักกว่าแตงโม กี่กิโลกรัม กี่ขีด โจทย์บอก แตงโมหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด องุ่นหนัก สี่กิโลกรัมสามขีด ถามว่าหนักกว่ากันเท่าไหร่ ต้องทำวิธีลบนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมกับขีด ตัวตั้ง สี่กิโลกรัม สามขีด ตัวลบ หนึ่งกิโลกรัม สองขีด ใส่เครื่องหมายลบค่ะ ทำการลบเลข สาม ลบด้วยสอง สองแล้วนับให้ถึงสาม สองแล้วสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง ต่อไป สี่ ลบด้วยหนึ่ง หนึ่งแล้วนับให้ถึงสี่ค่ะ หนึ่งแล้วสอง สาม สี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ได้ สามกิโลกรัม หนึ่งขีด ข้อสองตอบ องุ่นหนักกว่าแตงโม สามกิโลกรัม หนึ่งขีด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ